พี่คิมหันมาแล้ว
ค่ะ
หันมาแล้วครับพี่ก้องหันมาแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็เริ่มเห็นแล้ว
เริ่มเห็น
อาจารย์อาจารย์ต้องไปดูถ้าอาจารย์ยังไม่ได้ดูตอนที่ช่วงตรงช่วงที่คุณชาติร้องนะคะอาจารย์ต้องไปดูรีวิว YouTube เรียกได้ว่าคุณเจนนิเฟอร์คิมที่ว่าเสียงทรงพลังนะเขายังหันมานั่งขนลุกฟังแล้วก็แบบมาเรียกให้เหมือนกับโจอี้บอยแล้วก็คุณสแตมหันมาตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จ้ะ
ใช่สนุกมากๆเลย
สุดยอดเลยทีเดียวนะ
ใช่ใช่
แฟนพันธุ์แท้จริงๆเลย <laughs> นะครับ
มีมีแฟนหลายๆคนจริงๆแล้วพอวันนี้ทราบว่าคุณชาติจะมาเยี่ยมเยียน
นะเออ ครับ
เก้าสิบสาม News นะคะก็มีแฟนคลับหลายคนถามถึงแล้วก็ Facebook เข้ามาถามทางแฟนเพจของ
อืม จ้ะ
เก้าสิบสาม News ด้วยเช่นกัน
อืม
อืม
อาจารย์วิพัฒน์ในฐานะที่เป็นแฟนพันธุ์ใหม่นะฮะ
<laughs> ใช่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 
<laughs> ก็อยาก <laughs> อยากที่จะถามว่าก่อนที่จะเข้าประกวดเนี่ยชาติทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ
เปิดร้านอยู่ครับเปิด
เปิดร้านอะไรเอ่ย
เปิดร้านอาหาร
อืม
อ่าทั่วๆไปร้านอาหารครับเล่นดนตรีในร้านตัวเอง
อ๋อแล้วตัวเองทำกับข้าวด้วยป่ะ
ครับ อ๋อไม่ครับไม่
<laughs> เดี๋ยวจะทำครบทำครบทุกอย่างจะเหนื่อยไปนะอาจารย์
จ้างเขาครับผม
นะเออนึกว่ามีพรรคพวกเพื่อนฝูงแบบทำกับข้าวด้วยแล้วก็เล่นดนตรีให้ฟังด้วยโอ้โหสุด
ครับ
ค่ะ
ยอดเลยทีเดียวนะครับแล้วความที่เรารู้สึกว่าได้เวลาในการที่เราจะเข้าไปประกวดเนี่ยความรู้สึกตรงนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะ
ค่ะ
เมื่อตอนที่เพื่อนชวนนะครับจริงๆจริงๆมันมันเกิดจากเพื่อนชวนครับ เพื่อนชวนไป
อืม
แล้วเราแล้วเราก็กะว่า
อืม
จะไปเที่ยวด้วยเพราะรอบรอบ
อืม
อืม
ออดิชั่นมัน
อืม
มันจัดที่ภูเก็ตไง
อืม
อ่าเรากะจะไปเที่ยวด้วย
คือนี้เพื่อนเข้าประกวดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ เราแอบแกล้งถามเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าน้อยใจนะคะเพื่อนเพื่อน
สุดยอดเลย นะ
เขาไม่
ผ่านไหมเพื่อนผ่านด้วยไหมเพื่อนไม่ผ่าน
ไม่ไม่ผ่านครับ
เห็นไหม
เออ
นั่นน่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะอาจารย์เหมือนเหมือนเดอะสตาร์ที่เขาสัมภาษณ์เออดังมาได้ยังไงมาประกวดได้ไงคะอ๋อเพื่อนมาประกวดครับตามเพื่อนมาแต่ตัวเองก็ได้รางวัลมา
ส่วนใหญ่เป็นงี้ อืม อืมอืม ครับ นี่แต่ว่านุ่นนะจริงๆนะอาจารย์พิพัฒน์เนี่ยที่เป็นผู้ประกาศอยู่ทุกวันนี้ไปกับเพื่อนเหมือนกัน
ไปไปไปประกวดเขาเหมือนกัน
ใช่พี่อ้อยบอกว่าฉันจะเป็นผู้ประกาศเดี๋ยวเธอไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิเออไหนๆก็สอบเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยตกลงผมได้พี่อ้อยไม่ได้
อ๋อ สรุปอาจารย์ได้เป็นผู้ประกาศข่าวแต่ว่าเพื่อนไม่ได้
ใช่แล้วเห็นไหม นั่นเนี่ยมันมักจะเป็นอย่างเงี้ย
ต่อไปนี้นะคะเพื่อนของนุ่นถ้าจะไปกับนุ่นไม่ต้องไปนะคะ
นะฮะ เออ <laughs> นุ่นขอไปแต่ส่วนนะครับ
เขาไปแต่สวน
ครับอืม
โอเคแล้วอย่างนี้พอชาติตัดสินใจไปประกวดแล้วแล้วก็คิดยังไงถึงใช้เพลงนี้ในการประกวด
จ้ะ อืม เพลงอะไรอาจารย์คุณ
เออชื่อเพลงอะไรนะ
ตัดตัดตัดใจครับ <laughs> ตัด
เพลง
เพลง
ใจครับ
เพลงตัดใจของวง
ตัดใจอืม
วีนัสครับเพลง
อ่า
เออ
อ่าวีนัส
วงวีนัส
เออทำไมถึงเลือกเพลงนี้อะใช่
ใช่
มันมันมีความลงตัวของ ของเมโลดี้ที่ที่ผมชอบอยู่แล้ว
ไม่ได้มีความหลังกับเพลงนี้ใช่ไหม
ด้วย ด้วยความไม่ได้มีความหมายกับเพลงนี้ครับ
อ่าอืม
อืมจ้ะ
คือ ยังไงอ่ะ มีเมโลดี้ที่สวยแล้วก็เนื้อหาที่
ค่ะ
ที่ที่เข้าถึงง่ายครับคนฟังเข้าถึงง่ายมากกว่าก็ก็ก็เลยเลือกเพลงนี้
พูดภาษา artist ฟังไม่ค่อยเข้าใจเลยอะนุ่นแปลว่าอะไรยังไงนะโอ
อาจารย์
้
อาจารย์